ในประวัติการทำงานของผมที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ ในวันแรกเนี่ยเข้ามาในฐานะครูแพทย์นะครับ ก็มีบทบาททั้งการเป็น ครูนะครับ แล้วก็บทบาทของการเป็นแพทย์ อีกบทบาทหนึ่งนะครับ ที่ เรียกว่าสำคัญไม่แพ้กันครับ คือการเป็นนักวิชาการ ผมได้ทำทั้ง 3 ส่วนเนี่ยฮะไปพร้อมๆกันนะครับ ในขณะที่ได้สอนนักศึกษา ในแต่ละครั้งนะครับ ได้ทำงานร่วมกับนักศึกษาเพื่อนร่วมงานจากภาคส่วนต่างๆนะครับทำให้ผมเนี่ยก็ได้เรียนรู้ไปด้วย ซึ่งสิ่งนี้ครับมันช่วยทำให้ผมได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็ต่อยอดองค์ความรู้ พยายามสร้างองค์ความรู้ผ่านงานวิจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์อยู่ในวารสารต่างๆนะครับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงองค์ความรู้ในส่วนที่พยายามขับเคลื่อนไปสู่ระดับนโยบายในการดูแลสุขภาพ อย่างเช่น เรื่องของการส่งเสริมให้คนมีกิจกรรมทางกายหรือเคลื่อนไหวมากขึ้นนะครับ เพื่อป้องกันโรค เพื่อลดความเจ็บป่วย แน่นอนครับมันไม่ใช่อยู่ในวิจัยที่อยู่ในกระดาษตีพิมพ์เท่านั้นนะครับ แต่มันต้องอาศัยการขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดผลกระทบ ในโลกจริงๆ ในสังคมในชุมชน เพื่อให้เกิดผลประโยชน์ต่อประชาชนในภาพใหญ่ครับ สิ่งที่ผมอยากฝากถึงและก็กล่าวถึงมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ ในช่วงหลายปีนี้ครับจะเห็นว่ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ มี การพัฒนาอย่างก้าวกระโดด แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นอย่างยิ่งนะครับ ในการจะพัฒนาทางด้านวิชาการแน่นอนครับ ผู้เรียน คือคนสำคัญที่สุดของเรา สิ่งนี้ครับมหาวิทยาลัยเนี่ยอยากที่จะ สร้างบัณฑิตนะฮะที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็เรียกว่าเป็นคนที่มีคุณค่าของสังคม สามารถออกไปแล้วทำงานได้จริง ตอบโจทย์ของภาคธุรกิจ ตอบโจทย์ของภาคการทำงานนะฮะสิ่งนี้ครับมหาวิทยาลัยมุ่งเน้นนะครับ ในอีกส่วนหนึ่งครับมหาวิทยาลัยเนี่ย มีนโยบายอย่างแรงกล้านะครับ ในการขับเคลื่อน เรื่องของการบริการวิชาการนะครับ ซึ่งเป็นทิศทางที่มหาวิทยาลัยกำลังดำเนินอยู่นะครับ ผมคาดหวังว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยนะครับ ในฐานะอาจารย์คนหนึ่งนะครับ อยากจะ ถ่ายทอดนะฮะความรู้ประสบการณ์และก็ทักษะนะครับ ไปสู่ลูกศิษย์สู่คนรุ่นใหม่อย่างดีที่สุดนะครับ ในส่วนถัดมาครับ ผมคิดว่าในเรื่องของงานวิชาการและงานวิจัยอยากขับเคลื่อน อยากผลักดันให้มันเกิดเรียกว่าผลกระทบ ในโลกจริงหรือ real world impact นะครับ มากกว่าแค่ อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ หรือว่า academic impact นะครับ ที่เป็น งานวิจัยที่บางครั้งเนี่ยเราก็มักตั้งคำถามครับว่างานวิจัยนี้จะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงนะครับ ผมอยากขับเคลื่อนให้งานวิจัยเนี่ยครับไม่ได้อยู่เฉพาะบนหิ้งแต่สามารถนำไปใช้จริง แล้วก็มีประโยชน์ในวงกว้างครับ หลักคิดในการทำงานในฐานะเป็นอาจารย์นะครับ ผมยึดหลักอยู่ 3 ข้อนะครับ อย่างแรกนะครับคือในการเป็นครูอาจารย์นะครับ แน่นอนครับว่าเราต้องใฝ่เรียนใฝ่รู้ครับ แล้วก็ต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยสำคัญมากๆเลย ต้องอย่าหยุดเรียนรู้ ข้อถัดมานะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้แล้วเนี่ยจะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมองว่าสิ่งที่ทำอยู่กิจกรรมที่ทำอยู่นะครับ จะนำไปสู่ประโยชน์ของผู้อื่นยังไงนำไปสู่ประโยชน์ของนักศึกษาผู้เรียนอย่างไรนะครับ และในฐานะการเป็นหมอนะครับ ก็คิดว่าประโยชน์เหล่านี้ครับจะนำไปสู่ผู้ป่วยที่ดูแลยังไง ในส่วนที่3นะครับ หลักคิดของผมก็คือว่าเมื่อเรามองมากกว่าตัวเราเองนะครับ มองถึงส่วนรวม มองถึงคนอื่นนะฮะก็จะมีกำลังใจทำงานมากขึ้น ตรงนี้ครับก็จะคอยเป็นกำลังใจให้ตัวเองครับผม